เดี๋ยวทำสูตรใหม่ทำตัวใหม่หรือจะหมักไว้ใช้ตลอดชีพเลยก็ได้แล้วสูตรนี้จะมีอันตรายกับต้นพืชของเราไหมไม่มีนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับเดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะ เห็นไหม ใต้ใบ ดู มดมันจะมาหลบซ่อนอยู่ใต้ใบประเภทนี้แหละ ดู วันนี้จะมาแจกสูตรวิธีการกำจัดมดนะครับเป็นวิธีการง่ายๆเนาะสามารถทำลองทำเองลองทำดูก็ได้นะครับเป็นวิธีการสกัดเอาน้ำจากเปลือกไข่ นำมาใช้ประโยชน์ในการกำจัดมดเป็นวิธีการง่ายๆเลยไปไปดูกันว่าทำอย่างไรบ้างสาเหตุที่ทำวันนี้คือชุดเก่ามันหมดแล้ว นี่เป็นอันเก่า ทำไว้นานแล้วมันหมดแล้วนะครับแห้งหมดแล้ว วันนี้จะมาทำใหม่ให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ ไหนๆก็ทำแล้วก็นำมาเสนอเป็นคลิปเลยกัน เอาอุปกรณ์ในการทำจะมีตัวนี้เปลือกไข่ เนาะเปลือกไข่ก็ตามอัตราส่วนที่เพื่อนมีเลย แล้วก็จะเป็นตัวนี้ น้ำส้มสายชูแล้วก็อุปกรณ์ในการตวงอุปกรณ์ในการกรอง เรียบร้อยนะครับ สารจับใบไม่มีวันนี้ไม่มีนะจะเป็นใช้เป็นตัวนี้ น้ำยาสระผม นี่นะ มาเรามาเริ่มกันเลยเปลือกไข่แบบนี้ให้เพื่อนทำการล้างแล้วตากให้แห้งนะ แต่ที่สวนมันล้างแล้วฝนตกมาเมื่อเช้านะครับ ยังไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่ถามว่าทำได้ไหมทำได้เนาะนำเปลือกไข่ที่เราได้มาทำการนำมาตำ ตำให้ละเอียดเลยนะ ถ้าเพื่อนๆตากแล้วมันแห้งมันจะตำง่ายแต่ถ้าตากไม่แห้งมันก็จะเป็นเยื่อเดี๋ยวค่อยดูนะ ชุดนี้มันไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่เปลือกไข่ อืมระหว่างนี้กลิ่นมาดามหอมชื่นใจมากเลย ทำไปเลย อืม ให้มันได้ขนาดนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆตากให้มันแห้งมันจะละเอียดมากกว่านี้อีกนะขั้นตอนต่อไปนะครับนำมาใส่กับภาชนะของเราหรือเพื่อนจะนำไปใส่ในขวดโหลเลยก็ได้นะ แต่ผมอยากจะเอาออกมาให้ดูก่อน อ๋ออยากจะรู้ใช่ไหมว่าเวลาเราสกัดเอาสารที่อยู่ในเปลือกไข่ออกมาใช้ประโยชน์ เราจะทำแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้างเพื่อนขอดูนะ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆเลย ใช้เปลือกไข่บดแบบนี้ ประมาณสัก สามช้อนโต๊ะช้อนแกงแล้วกัน แบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆใช้เป็นตัวนี้ นี่เป็นน้ำส้มสายชูต่อไปเราจะใช้เป็นตัวน้ำส้มนะครับ นำมาเทใส่กับตัวเปลือกไข่ อ่ะจะเทนะ มาเราดูปฏิกิริยากันว่าเวลาเปลือกไข่เขาโดนน้ำส้มมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไร มามารอดูกัน เป็นวิธีการสกัด เอาแคลเซียม เอาสารที่อยู่ในเปลือกไข่ออกมานะครับ สามารถไปทำตามดูก็ได้ มันจะรุนแรงมากเลยนะ นี่ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานนะครับเราต้องต้องทำการสกัดก่อน ดู มันจะมีปฏิกิริยา เห็นไหม ตัวน้ำส้มสายชูเขาจะกัด กร่อนตัวเปลือกไข่ เป็นลักษณะนี้เลย ทำการรองไว้ก่อน เห็นไหมนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ปล่อยไว้เฉยเลย เหมาะมากกับคนที่ปลูกผักสลัด ปลูกผักเอาไว้กินเอง เนาะไม่อยากจะใช้ไม่อยากจะไปซื้อสารเคมีมา เราสามารถนำตัว ชุดนี้ที่เราทำนะสามารถนำไปฉีดป้องกันมดป้องกันหนอนป้องกันแมลงได้ จะให้ดูไปได้ก่อนแป๊บนึงก่อน นี่ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะมามาดูขั้นตอนต่อไปกัน เราจะใช้ ที่ออกไป อืม ต่อไปเราทำการผสม น้ำอัตราส่วนอยู่ที่ ครึ่งลิตรนะครับ กับตัวเปลือกไข่ ที่เราทำการแช่น้ำส้มสายชูเออต้องแช่ไว้ประมาณสักห้านาทีนะ ให้ตัวน้ำส้มสายชูเขากัดกร่อนเปลือกไข่ออกมาก่อนนะครับ ใช้ตัวน้ำส้มกับเปลือกไข่ชุดนี้มา ใส่กับน้ำเลย สูตรนี้รุนแรงมาก ต่อไปสารจับใบใช้เป็นสไลด์ก็ได้ผมไม่ใช้ผมใช้เป็นตัวนี้ นิดเดียวพอ ทำการคนละลาย เราจะต้องนำไปกรองก่อนนะ ฉีดพ่นกำจัดมด กำจัดหนอน ได้ดีมากๆนะครับ ประเภทของหนอนขึ้นยอดต้นพืชต้นผัก หาตัวยาไม่ได้ ไม่อยากจะซื้อตัวยาไม่อยากจะใช้สารเคมีนะครับนำสูตรนี้ไปลองใช้ได้เลยเนาะได้ผลดีมากเลยนะ ต่อไปเราจะทำการนำมากรอง ด้วยนี่สิ่งนี้กรอง กรองก็นำไปฉีดพ่นได้เลยนะ นี่เสร็จแล้ว โอ้โหระหว่างนี้กลิ่นน้ำส้ม แรงมาก ใช้กับสเปรย์ฟอกกี้นะครับ เทใส่ไปเลย กับเพื่อนที่ถามมาว่าเอออยากได้วิธีการกำจัดมดเนาะ เพราะว่าบางสูตรผมก็ใช้เป็น มา ไอตัวใบไม้ใช่ไหม แต่วันนี้บอกว่าอยากได้วิธีการทำเสร็จแล้วเก็บไปใช้นาน ก็ประมาณนี้แหละนี่เสร็จแล้ว มาเดี๋ยวก่อนที่เราจะนำไปใช้งาน เราจะทำการนำมาหมักใส่กับนี่ขวดโหลของเราก่อน นี่เป็นขวดโหลชุดเก่าที่ผมทำไว้นะ มันหมดแล้วไงก็เลย ทำสูตรใหม่ทำตัวใหม่ออกมาไว้ใช้ เพื่อนๆสามารถทำเยอะๆกว่านี้ก็ได้นะแต่ผม ผมรับรองเลยว่าผมทำไปรอบหนึ่งแล้วจะต้องเพื่อนๆจะต้องถามว่าขอวิธีการทำใหม่ผมก็จะได้ทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง น้ำอัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับแบบนี้ผสม แล้วก็หมักทิ้งไว้เลย อย่างน้อยหมักทิ้งไว้ห้านาทีนะครับสามารถนำไปใช้ได้ หรือจะหมักไว้ใช้ตลอดชีพเลยก็ได้นะครับใช้ทีละหนึ่งช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะนะ อ่ะมา ต่อไปเราก็นำตัวน้ำยาของเราไปฉีดพ่นกำจัดมดกำจัดแมลงกำจัดหนอนกันไปลุยมีมดขึ้นบริเวณใบแบบนี้นี่จะให้ดู ทำการฉีดพ่นไปเลยนะครับมดตรงนี้จะแตกกระเจิงเลย ของเราเป็นสูตรสารอินทรีย์นะครับ อาจจะเห็นว่าเขาไม่น็อกนะแต่เขาจะหนีนะครับ เนี่ย ฉีดครั้งสองครั้ง ใครมีเวลาก็ฉีดในช่วงที่ช่วงเช้าก็ได้หรือจะเป็นช่วงเย็นก็ได้ แล้วสูตรนี้จะมีอันตรายกับต้นพืชของเราไหมไม่มีนะครับ ไม่มีอันตรายเลย นี่ ทำการฉีดพ่นไปเลย แล้วประเภทของผักสลัดล่ะพี่ฉีดได้ไหม ฉีดไปเลยครับฉีดคลุมบางๆเนาะป้องกันประเภทของพวกหนอนกินใบมาลงนะครับ เห็นไหมทำครั้งเดียวใช้แบบยาวๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ กับวิธีการกำจัดมดที่น้องๆถามกันเข้ามาว่าอยากให้วิธีการกำจัดมด ก็จะเป็นชุดเปลือกไข่ชุดเก่านะครับที่ตากไว้แต่ว่าฝนมันตกช่วงนี้หน้าฝนเนาะหวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ ใครอยากรู้เรื่องการเกษตรประเภทไหนสามารถคอมเมนต์มาแชร์ความรู้ในกลุ่มของพวกเรานะครับหรือถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราเนาะ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรวิธีการง่ายๆวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ